อยาก
Have
เบเจ
to
โอ
Happy birthday to you แล้วก็ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ
ใจใจ
ชาติเชื้อไทยเป็นประชา
ไป
พระไทยของไทยทุก
ใจ วิ่ง
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง
ม้วน
ด้วยไทยล้วน
มา
รักสามัคคีไทยนี่รัก สงบ แต่ถึงรบไม่ โอ้โห มันมาก เอกราชจะไม่ให้ใครข่ม ใครข่มอะไร คีสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ทะลงประเทศไทยทวีมีชัย เก่งจังเลยตบมือให้คุณหน่อยครับ